นะครับใครเขาจะมาลงทุนในประเทศไทย นะครับมีอีกเรื่องนะพี่น้องประชาชนให้ความสนใจบ้างเรื่องการคืนรถ เรื่องการคืนรถเนี่ยเวลาเราผ่อนแล้วเนี่ยเราปรากฏว่าเราผ่อนไม่ไหวเรารถไปคืนเนี่ยมีคนสนใจแล้วสอบถามมายังทนายคลายทุกข์เยอะก็อยากจะพูดนะในฐานะที่ผมทำงานอยู่กับไฟแนนซ์แล้วก็แบงก์มานานเนี่ยสามสิบเก้าปี แล้วก็เป็นวิทยากรที่บรรยายวิชาเช่าซื้อค้ำประกันนะครับจำนำจำนองแล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้การยึดรถพรบคอม พี ดี พี เอ ให้กับสถาบันการเงินก็อยากจะฝากนี่ครับ ใครก็แล้วแต่นะครับที่อยากจะคืนรถดูแล้วมันผ่อนไม่ไหว ท่านต้องไม่ค้างค่างวดท่านฟังไว้เลยนะผมอยากจะพูดทุกวันเพราะมีคนสนใจเยอะท่านต้องไม่ค้างค่างวด นะครับนะสมมุติว่าท่านผ่อนมาห้างวดท่านจ่ายตรงทุกงวดถึงเวลาท่านดูแล้วท่านไม่ไหว ท่านยังไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้ยังไม่ได้เบี้ยวเลยแม้แต่วันเดียวท่านเอารถไปคืนจบ ท่านไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วอันนี้อยากจะพูดทุกวันเพราะว่ามีคนถามทุกวันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ อืม นะครับเปิดตำรานะครับ อ่าเปิดตำราเลย เออนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะอ่าเปิดตำราให้ความรู้กัน เต็มที่เลย พี่น้องประชาชนจะได้ความรู้อะไรต่างๆเรื่องเช่าซื้อนะครับเดี๋ยวก่อนนะสองสี่สอง นะครับมีคนถามกันเยอะอยากให้พูดทุกวันพูดซ้ำๆซ้ำๆเพราะว่าคนอยากจะคืนรถกันเยอะ เออนะครับอืมอืม นะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ สี่สี่เจ็ดทับสองห้าหกสี่ ผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดชอบในค่าขาดราคาและค่าขาดประโยชน์กรณีผู้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ นะครับโดยส่งมอบทรัพย์สินที่เช่าซื้อตามมาตราห้าเจ็ดสามเป็นกรณีสัญญาเช่าซื้อเลิกกันโดยไม่ใช่ความผิดของผู้เช่าซื้อคือเรายังไม่ได้เบี้ยวเลย ผู้เช่าซื้อจึงไม่มีหนี้ต้องรับผิดต่อผู้ให้เช่าซื้อผู้ให้เช่าซื้อจึงไม่มีสิทธิ์ผู้ให้เช่าซื้อจึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดราคาหรือค่าขาดประโยชน์ได้นะครับฎีกาที่ สี่สี่เจ็ดทับหกสี่ นะครับนะครับฎีกาที่ ห้าสองสามเก้าทับหกหนึ่ง ฎีกาที่ สามสองแปดสามแปดทับห้าสอง ลองไปหาดูนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะพูดทุกวันเพราะว่าคนที่ดูรายการของพี่เดเนี่ยจนๆเยอะ นะเศรษฐีมีบ้างหรือเปล่าไม่รู้จนๆเยอะที่ดูรายการผมเนี่ยคนยากคนจนชาวบ้านเยอะจะได้ความรู้นะคือสรุปให้ง่าย ผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดในในส่วนต่างเนี่ยหลังจากคืนรถถ้าตอนที่ส่งมอบรถคืนไม่มีความรับผิด นะไม่มีหนี้ค้างชำระเข้าใจไหมฮะ นะยังไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดนะครับฎีกาที่ สี่สี่เจ็ดทับหกสี่ นะ เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้หน่อยนะ อืมพิมพ์ไว้หน่อยนะครับ ฎีกาที่ สี่สี่เจ็ดทับสองห้าหกสี่ ผู้เช่าซื้อคืนรถในขณะที่ไม่ได้ผิดนัดชำระค่างวด เมื่อคืนแล้วจบ ไม่ต้องถูกฟ้อง ไม่ต้องรับผิดในส่วนต่าง นะครับนะอันนี้ก็อยากจะพูดทุกวันเพราะว่ามีคนสนใจวันก่อนโพสต์ไป <laughs> มีคนมากดไลค์ตั้ง แปดเก้าหมื่นคนแชร์ไป สี่ห้าพัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะคืนรถ เราค้างค่างวดอยู่งวดสองงวดสามงวดเราก็เอาเงินไปจ่ายให้มันทันงวด นะครับจ่ายให้มันทันงวดทั้งทั้งค่างวดและค่าปรับพอจ่ายเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็เอารถไปคืน นะครับนี่คือวิธีการคืนรถแบบง่ายๆ เข้าใจนะอยากจะพูดทุกวันอ่ะเพราะว่าคนถามทุกวันก็พูดแม่งทุกวันนะครับนะนะครับและหรือไม่อีกอย่างหนึ่งถ้าเรายังไม่อยากคืนรถเราอยากจะขายดาวนะครับทางออกนะครับเราต้องไปพบไฟแนนซ์แล้วพาคนที่จะมาเปลี่ยนสัญญาเนี่ยไปพบไฟแนนซ์เขาจะเริ่มต้นกระบวนการในการตรวจสอบเครดิตถ้าเครดิตผ่านเราก็โอนรถไปแบบนี้เราก็อาจจะได้เงินค่าขายดาว นะครับแล้วไม่ต้องรับผิดอะไรเลยถ้าเปลี่ยนสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับนะอันนี้ก็เข้าใจหรืออีกกรณีหนึ่ง นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้รถต่อ นะแล้วเราเราผ่อนไม่ไหวเราก็อาจจะไปทำสัญญาใหม่เขาเรียกว่าปรับปรุงโครงสร้างหนี้วิธีการก็คือผ่อนชำระน้อยลงเช่นเดือนละ ห้าพัน อาจจะเหลือเหลือ สามพัน อะไรทำนองนี้หรือจะผ่อนเป็นขั้นบันไดหรือจะผ่อนเป็นบอลลูนอะไรก็ได้นะบอลลูนก็คือจ่ายน้อยๆงวดสุดท้ายจ่ายหนักนะครับเราสามารถไปปรับปรุงได้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องการคืนรถนะคำพิพากษาอยู่ในเพจนะใครอยากดูก็เข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท เดชา ดอท คอม ดี อี ซี เอช เอ เดชา จุด ซี โอ เอ็ม นะ เดชา ดอท คอม นะครับเข้าไปหาความรู้มีเป็นหมื่นหน้า นะทำมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วอ่าเว็บไซต์ เดชา ดอท คอม เข้าไปหาความรู้ครับ นะครับถูกบังคับคดีทำยังไงครับถูกบังคับคดีปุ๊บเจรจา รีบไปเจรจา ไปเจรจาต่อรองจะผ่อนชำระ อะไรต่างๆก็รีบไปเจรจานะครับเอ่อในเมื่อโดนยึดทรัพย์แล้วส่วนใหญ่เจ้าหนี้มักจะไม่ยอมมีทางเดียว คุณต้องจ่ายเงินก้อน นะครับในฐานะที่เป็นคนทวงหนี้นะแก้ไขหนี้สถาบันการเงินนะคุณต้องจ่ายเงินก้อนผมเมื่อคุณโดนยึดทรัพย์ปุ๊บคุณเจรจาจ่ายเงินก้อนเลย นะขอตัดดอกเบี้ยทิ้งขออะไรต่างๆจ่ายงวดเดียว ถ้าคุณไปถ้าคุณไปเจรจาแบบนี้มันก็ง่าย นะนะครับนะหรือไม่คุณต้องหาไฟแนนซ์ใหม่มารีไฟแนนซ์ไปเอาทรัพย์ที่โดนยึดไป หรือกรณีที่สามคุณต้องใช้วิธีการนะอขอขยายเวลาชำระหนี้ออกไปแล้วคุยกับทางเจ้าหนี้ว่าให้ชะลอการขายทอดตลาดนะครับนี่ก็เป็นทางออกนะครับก็สามารถที่จะมีทางออกได้ นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นหนี้มีทางออกตลอดใครมีปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยถามจารย์เดเลยเพราะว่าผมอยู่กับเรื่องหนี้เรื่องสินมาทั้งชีวิตเรียนจบมาก็ไปทำงานไฟแนนซ์เป็นนักทวงหนี้เป็นคนยึดทรัพย์สืบทรัพย์บังคับคดีตามหาตัวลูกหนี้สืบจับตามหมายศาลอันนี้งานถนัด เรื่องไฟแนนซ์เรื่องยึดทรัพย์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยถามพี่เดเพราะว่าเป็นผู้บรรยายวิชาทวงหนี้นะสืบทรัพย์ยึดทรัพย์ขายทอดตลาด นะครับมีมีทางออกการเจรจาเนี่ยมันเจรจาได้ทุกขั้นทุกตอนนะ นะครับนะใครมีอะไรถามเรื่องหนี้นะทางเจ้าหนี้ลูกหนี้หาตัวไม่เจอถูกโกงถูกอะไรต่างๆนะครับถามเลยนะถามทุกเรื่องได้เลยนะครับอืมอ่านะครับเข้าใจนะสามารถให้ความรู้ได้ตลอดนะตรงไปตรงมา อันนี้ก็เป็นเรื่องของเรื่องอ่า นะ นะครับไอ้ที่บอกว่าเอารถไปคืนในขณะที่ยังไม่ผิดสัญญาอันนี้เป็นกฎหมายเฉพาะอยู่ในมาตราห้าร้อยเจ็ดสิบสามของกฎหมายแพ่ง นะครับนะนะฮะเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในขณะที่เรารถไปคืนหรือเราหรือเราโดนยึดรถ ตอนนั้นเราผิดนัดชำระหนี้อันนี้ถ้าเอารถไปคืนปุ๊บพอเข้ารถไปขายทอดตลาดมันขาดทุนอันนี้เราก็ถูกถูกฟ้อง นะครับถูกฟ้องเพราะนั้นใครที่มีทรัพย์สิน ส่วนใหญ่เป็นผู้ค้ำประกันครับ นะครับผู้ค้ำประกันตามสัญญาเช่าซื้อเนี่ย ชอบนั่งอยู่เฉยลูกหนี้ไม่มีเงินจ่ายก็นั่งอยู่เฉยไม่เจรจาไม่ทำอะไรพอถึงเวลาเขาทำไมฮะ เขามายึดทรัพย์ยึดหลักประกันของยึดบ้านผู้เช่าของผู้ค้ำประกันถึงตอนนั้นเจรจายาก เพราะว่าเขามีที่ดินของเราเป็นตัวประกันแล้วพอมีที่ดินของเราเป็นตัวประกันเนี่ยเขาก็ไม่สนใจแล้ว ยึดบ้านมาราคาหนึ่งล้านบาทจะไปจ่ายห้าแสนเขาก็ไม่สนใจใครจะไปยอมอ่ะบ้านราคาอ่าอ่าบ้านราคาหนึ่งล้านจะจ่ายห้าแสนมันก็เจรจายาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ค้ำประกันเราต้องดูว่าผู้เช่าซื้อจ่ายเงินไหมถ้าผู้เช่าซื้อไม่จ่ายเงินเบี้ยวหนี้ ท่านต้องไปเจรจาอย่าปล่อยจนฟ้องอย่าปล่อยจนโดนยึดทรัพย์ถ้าโดนยึดทรัพย์แล้วยาก นะเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพอเดินโดนยึดทรัพย์แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องยาก นะเข้าใจนะครับ เอ่อนะครับอันนี้มีใครถามนะครับอืมนะฮะพอดีขับรถผ่านแอปมีลูกค้าต่างด้าวขึ้นมาอะไรสามคนแต่ผมไม่รู้ว่าลูกค้าเป็นคนต่างด้าวแล้วมีบัตรสองคนไม่มีบัตรหนึ่งคนตำรวจเรียกตรวจค้นผมบอกว่าผมเป็นรถผ่านแอปผมไม่รู้ว่าลูกค้าเป็นคนต่างด้าวอย่างนี้คนขับรถผ่านแอปผิดไหมไม่ผิดครับ หลักกฎหมายนะครับเนี่ยคุณสุวิชาถามนะฮะ ไม่รู้ก็ไม่ผิดไง นะการที่เราจะมีความผิดเราต้องมีการเราต้องรู้ว่าเรากำลังทำผิดกฎหมาย นะครับนะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบเก้า ลองดูมาตราห้าสิบเก้ามีคนถามมานะห้าสิบเก้า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะนะความรับผิดทางอาญานะมีคนถามมานะ อืมนะกระทำโดยเจตนาได้แก่การกระทำในรู้สำนึกในการกระทำขณะเดียวกันประสงค์ต่อผลหรือย่อมลงเห็นผล นะครับถ้าผู้กระทำไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดจะถือว่า ประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลไม่ได้นะครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกคนไหนหลบหนีเข้าเมืองก็บอกตำรวจเข้าไป นะครับเพราะเราไม่รู้หรอกเราไม่รู้หรอกคนไหนหลบหนีเข้าเมืองเพราะนั้นแค่นี้ก็จบแล้ว นะครับนะมีอะไรก็บอกจารย์เดนะ นะครับนะช่วยคุยช่วยอะไรต่างๆกับตำรวจทำหนังสือ แก้ตัวแก้อะไรได้นะไม่มีปัญหาเราเป็น เอฟ ซี กันมีอะไรก็มาพูดคุยกันนะครับไม่ต้องกลัวครับ นะครับนี่อะไรครับเนี่ยถามเรื่องครอบครัวได้หรือเปล่าครับได้ครับ ถามมาเลยครับเรื่องชู้สาวเรื่องอำนาจปกครองบุตรเรื่องชู้สาวเดี๋ยวนี้ก็ฟ้องกันเยอะ จริงๆเรื่องมีชู้มีอะไรเนี่ยถ้า นะถ้าไม่นั่นก็คุยกันเองก็จบไปหย่ากันเองก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้ก็ต้องหาหลักฐานต้องหาหลักฐานก่อน นะครับใครถ้ายังไม่มีหลักฐานไปฟ้องก็ไม่ได้ ถ้าต้องการหาหลักฐานก็ลองโทรมาถามผมเพราะว่าพรรคพวกผมลูกน้องผมก็มีคนที่ก็ทำเรื่องนักสืบหาหลักฐานอยู่นะครับต้องมีหลักฐานก่อนนะ นะเพราะนั้นต้องสืบก่อนใครไม่มีหลักฐานก็ลองโทรมาคุยกับนักสืบผมได้ นะมีนักสืบที่เขารับสืบเขาก็หาหลักฐานหาภาพหาอะไรต่างๆคือการจะฟ้องชู้ต้องมีหลักฐานไปฟ้องลอยๆไม่ได้ครับ นะไปตายเอาดาบหน้าไม่ได้หรอกส่วนใหญ่ก็ตายทุกรายอ่ะ นะก่อนฟ้องศาลต้องมีหลักฐานนะไม่ใช่ฟ้องแล้วไปหาหลักฐานเอาไอ้แบบนั้นไปไปไม่รอดเขาเรียกว่าไปตายเอาดาบหน้าก็แพ้คดีทุกรายอ่ะเข้าใจนะจ๊ะนะนะครับมีอะไรถามครับอืม เชิญเลยครับเราไม่มีรถคืนไฟแนนซ์เราจะติดคุกไหมไม่ผิดครับจะติดคุกต่อเมื่อเราเอารถไปขายไปจำนำครับ นะใครที่เป็นลูกหนี้นะ ถามถามจารย์เดนะ นะเราไม่มีรถคืนเราถึงเวลาแล้วเนี่ยนะรถเราไม่คืนไม่ติดคุกเราจะมีความผิดต่อเมื่อเราได้เบียดบังเบียดบังคือเอารถไปขายไปจำนำเบียดบังก็คือเอารถหายไปจากการครอบครองของเรา โดยทุจริตตัดกรรมสิทธิ์เรียกว่าเบียดบัง นะครับนี่ก็ให้ความรู้นะครับผมเห็นว่าคนจนคนอะไรต่างๆชาวบ้านดูรายการพี่เดเยอะก็อยากจะคุยเรื่องไกลตัวเพราะรายการเราจุดแข็งก็คือเรื่องกฎหมาย นะนะครับเข้าใจนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราผ่อนไม่ไหวเอารถไปคืนอย่าไปขายดาว พูดถึงเรื่องการขายดาวนะครับขายดาวต้องผ่านไฟแนนซ์ รถเป็นของไฟแนนซ์เราจะไปขายไม่ได้ นะครับนะทำไม่ได้นะเพราะนั้นเวลาจะขายรถขายอะไรนะอย่าไปตกลงกันเองต้องผ่านไฟแนนซ์ถ้าไปขายเองก็คือการเบียดบัง นะคือเอารถหายไปจากการครอบครองเราเนี่ยเขาเรียกว่าเบียดบังโดยทุจริต เราจะมีความผิดฐานยักยอกมีโทษจำคุกตามมาตราสามร้อยห้าสิบสองนะจำคุกไม่เกินสามปีเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาอย่าไปขายนะครับ นะใครเป็นลูกศิษย์จารย์เดนี่ต้องฉลาดเนี่ยสามห้าสองเนี่ยนะครับจำคุกไม่เกินสามปี ลองเข้าดูใน Google นะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้หน่อยนะ เอารถไปไปขายนะครับมีความผิดฐานยักยอกตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยห้าสิบสองจำคุกสามปีอย่าทำนะนะครับนะเราก็ นะนะครับ เอารถไฟนั้นไปขายมีความผิดฐานยักยอกจำคุกสามปี นะครับเพราะนั้นต้องระวังนะครับอย่าทำนะครับ และใครรับซื้อรถที่หนีไฟแนนซ์นะวันก่อนดูไหมรับซื้อรถตลาดมืดรถเบนซ์มาติดคุก โดนรับของโจรโดนปลอมเอกสารสิทธิ์โอ้ปลอมเอกสารราชการเปิดไปมาตราสองร้อยหกสิบห้า อืม ผู้ใดปลอมเอกสารราชการจำคุกห้าปีโอ้โหนะครับเห็นนะ จำคุกห้าปีมันไม่คุ้มไง นะครับอืมรับรถ รับซื้อ รถหนีไฟแนนซ์มีความผิดฐานรับของโจรและปลอมเอกสารราชการจำคุกห้าปี นะครับอย่าไปทำนะครับอย่าไปทำนะรถเถื่อนเนี่ยซื้อรถหนีไฟแนนซ์ด้วยปลอมทะเบียนด้วยแม่งโดนสองสองเด้งเลย นะรับของโจรอีกห้าปีปลอมเอกสาร ราชการอีกห้าปีตายครับพี่น้องครับ อย่าไปทำนะอะไรที่มันไม่ผิดกฎหมายอย่าไปทำ นะนะนะติดตามรายการพี่เดไว้ นะเออนะครับเข้าใจนะครับอืมเออ แฟนเป็นข้าราชการบำนาญค่ะอยู่กันมาสี่สิบปีเราเป็นแม่บ้านอยู่หลังบ้านแฟนเหมือนจะนอกใจจะไปอยู่ที่อื่นแบบนี้เรามีสิทธิ์แบ่งเงินเดือนคนละครึ่งไหม <laughs> แหมไอ้เรื่องผัวเมียนะยักยอกเงินเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ เมียก็จะเอาเงินผัวผัวก็จะเอาเงินเอ่อเงินเมียเจ้าอย่าหวังอะไรต่างๆเนี่ย คือผัวเมียเรื่องเงินเรื่องทองมันเรื่องใหญ่นะใครมีเมียเนี่ยเมียก็พยายามจะไถเงินผัวผัวก็พยายามจะไถเงินเมีย นะผัวก็จะซ่อนเงินเมียเมียก็จะไถคือไอ้เรื่องผัวเมียเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะครับพอเราเป็นเป็นผัวเป็นเมียแล้วเนี่ย เมียรู้ว่ามีเงินผัวรู้ว่ามีเงินเนี่ยแล้วไม่แบ่งเนี่ยมันมันก็เกิดอาการอยากได้ขึ้นมานะครับนะนะมันเกิดอาการอยากได้กันขึ้นมาเยอะ นะครับถามว่ามีสิทธิ์แบ่งมาโดยทั่วไปผัวเมียนะ เอาหลักกฎหมายก่อนนะเราเปิดเลยเรามีทรัพย์สินอะไรที่ได้มาระหว่างสมรสเนี่ย มันต้องจัดการบริหารร่วมกันเงินทองทรัพย์สินต้องบริหารจัดการร่วมกันนะครับนะนะตามประมวลกฎหมายแพ่งและและและว่าด้วยครอบครัวเพราะฉะนั้นมันต้องแบ่งกันกินแบ่งกันใช้แต่ในทางปฏิบัติแม่งไม่ค่อยงั้นหรอกกระเป๋าใครกระเป๋ามัน นะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ต้องค่อยๆคุยกันนะครับเรื่องผัวเมียเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะนะเรื่องทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาห้าศูนย์เก้าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ มีคนถามเรื่องผัวเมียเนี่ย เออแม่งเรื่อง อ่าเดี๋ยวก่อนสักครู่นะครับอ่านะความสัมพันธ์ระหว่างผัวเมีย ผัวเมียต้องอยู่ด้วยกันมาตราหนึ่งสี่หกหนึ่งผัวเมียต้องช่วยอุปการะเลี้ยงดูกัน นะครับแล้วมีอะไรครับ อืม นะครับอืมทรัพย์สินที่หามาได้ หลังสมรสก็เป็นสินสมรสอืมนะ นะครับนะแล้วก็มีเรื่องอะไรเรื่องสินสมรสอืมนะมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่นะได้มาระหว่างสมรสอืมนะครับ นะแล้วก็ นะมาตราหนึ่งสี่เจ็ดหกผัวเมียต้องจัดการสินสมรสร่วมกัน นะครับเนี่ยนะครับต้องจัดการร่วมกันนะหนึ่งสี่เจ็ดหกนะเพราะฉะนั้นก็เงินเดือนก็ต้องแบ่งกันจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นน่ะแต่ในทางปฏิบัติแล้ว นะผัวก็ซุกซ่อนเงินเมียก็ซุกซ่อนเงิน นะครับมันมันลำบากเงินทองมัน พูดยากอะนะพูดยากเขาไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ นะครับวิธีการป้องกันก็คือไม่ต้องมีผัวไม่ต้องมีเมียก็ไม่เลยไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สินเพราะนั้นเรื่องทรัพย์สินเนี่ยต้องใช้จัดการร่วมกันสมมติผัวเราไม่ยอมแบ่งอย่างที่ถามมาเนี่ย นะครับถ้าไม่ยอมแบ่งใช่ไหม นะเราก็ต้องเป็นไงฮะ นะครับต้องไปฟ้องศาล นะครับไปฟ้องต่อศาลได้นะครับว่าผัวเราเนี่ยไม่แบ่งเงินให้เราใช้เดี๋ยวศาลก็จะมีมาตรการ นะครับมีมาตรการในในในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจัดการสินสมรสนะครับอันนี้ก็ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับนะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับนะครับว่ากันไปฮะ กรณีขับรถเกิดอุบัติเหตุตำรวจเป่าแอลกอฮอล์ไม่ถึงเกณฑ์นะครับแบบนี้ประกันรถยนต์ไม่รับผิดชอบแบบนี้ถูกต้องไหมคือถ้าเราไม่ได้เมา เพราะประกันเนี่ยเขามีข้อสัญญาไว้ว่าถ้าเราเมาแล้วเขาก็เขาก็จะ ไม่รับผิดชอบ นะครับคำว่าเมาเนี่ยก็คือเมาตามความหมายกฎหมายไม่ใช่เมาอารมณ์เมาอะไรไปทั่วเพราะฉะนั้นมันยังไม่ถึงเกณฑ์ นะไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไปถ้ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ก็เรียกว่ายังไม่เมาเข้าใจนะนะครับเข้าใจนะครับอ่านะฮะอ่านะครับเข้าใจนะครับให้ความรู้กันนะเรื่องใกล้ตัวครับส่วนใหญ่แม่งมีแต่เรื่องหนี้สินกับครอบครัวเยอะ นะพอจนขึ้นมาแม่งก็มีปัญหาทะเลาะกับเมียทะเลาะกับผัวทะเลาะกับลูก นะปัญหาใหญ่ของทุกทุกวันนี้ก็คือเงินเงินทองไม่พอใช้จริงไหมครับพี่น้องครับจุกรู อืม